วันนี้ผมสุภาพพิญโยศักดิ์ครับ แล้วก็คุณโต้ง เรามากันที่จังหวัด
สกลนครสกลนคร
สกลนคร อำเภอ
วาริชภูมิ
วาริชภูมิผมมาที่นี่เมื่อ 3-4 เดือนก่อนนู้นก่อนโควิดแล้วเนาะ
ก่อนโควิด
แล้วพอช่วงโควิดผมก็หยุดไป แต่ว่าตอนนั้นน่ะ พ่อพาผมมาดู ทุเรียนต้นนี้เนี่ย
จ้า
ตอนนั้นมันกำลังจะสวรรคต
จ้ามันโทรมใบเหลืองหล่น
โซมมาก แบบ
รอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอด
มันจะรอดไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยแนะนำพ่อบอกอัดตัว JC633 นี่ไป แล้วเปเป้ตอนแรกไม่มั่นใจว่ามันจะรอด
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ตะกี้คุยกับผมบอกว่าถ้ารู้อย่างเงี้ยนะถ้าได้ใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะ
<laughs> จ้า
อันเนี้ยมันกี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปีค่ะ
3 ปีท่านดูนะ ใบเขาเนี่ยจะไม่มี ใบจุดสาหร่ายอะไรไม่ให้เห็นเลยนะครับ ใบสวย อันนี้ใส่ไปกี่กิโล
ต้นละครึ่งโล
ต้นละครึ่งโล ทุเรียนเนี่ยโดยธรรมชาติถ้าช่วงหน้าฝนฝนตกหนักๆอย่างนี้นะ ไม่รอดหรอกผมให้ดูเนี่ยทำถูกต้องหมดคือ คูณโคนขึ้น แล้วก็อย่าใส่ขี้
ตอนแรกใส่ขี้ก็เลยโทรม
เรียบร้อยเกือบสวรรคตเพราะขี้นี่แหละ
จ้า
ก็เสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ย JC633 ใส่ไป แล้วก็เห็นบอกว่าฟื้นด้วยอีกตัวนี้ใช่ไหม
จ้าตัวนี้
แล้วก็หิว
แล้วก็หิ้ว
ด้วย นี่ท่านดูนะเอาหยิบพัดวันมาด้วยนะ
จ้า
เพราะทางนี้ไปผมมาจัดประชุมที่สกลนครเนี่ยไปกัน
อันนี้ก็ใช้
ทั่วหน้าทั่วตานะครับช่วงนี้เราฟื้นฟู แล้วตอนนี้มันมีตัวออกมาอีกตัวหนึ่งซึ่งผมบอกได้เลยนะว่าต้องใช้คือตัวนี้ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วนะ ปลายฝนต้นหนาวมันจะมีโรคบางชนิดซึ่งฆ่าตายยากมาก ต้องใช้ตัวนี้นะ เป็นสมุนไพรชื่อแอคมิกาด
จ้าจ้า จ้า
ได้กับทุกพืช
ค่ะ
อันเนี้ย แล้วก็ ปลูกไว้กี่ต้นครับ
ประมาณสวนนี้ประมาณ80 กว่าต้นค่ะ
80 กว่าต้นตีไว้ต้นละ50,000ในอีก3 ปี
<laughs>
8 5 เท่าไหร่
สวนที่บ้านอีกเด้ถ้ารวมหมดก็ 100 กว่าต้น
3 ล้านเองนะ ทุเรียนเนี่ยต้องบอกก่อนนะถ้ามันกินอาหารทั้งหมด14ธาตุ
จ้า
แต่ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะใส่แค่ NPK ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นโรคไง พอเราใส่ตัวปุ๋ย
อืม
JC633 มันครบ14ธาตุแล้วที่สำคัญที่สุดทุเรียนเนี่ยขาดไม่ได้มันเป็นพืชที่กินอาหารทั้งใบเก่ง
อืมต้องฉีด
<coughs> คืออย่างนี้รากเขาเนี่ย โครงสร้างรากทุเรียนเนี่ย ท่อไซเลมมันเล็กคือไส้มันอะ มันดูดอาหารได้น้อย มันจะต้องอาศัยกินทางใบช่วย ฉะนั้นใครอยากปลูกทุเรียนให้งามให้ได้ผลดีถ้าไม่ฉีดปุ๋ยน้ำบอกได้เลย ต้นมันจะไม่สวย อันนี้ของแม่เป้ ฉีด
อาทิตย์ละครั้ง
ทุกๆอาทิตย์ละครั้งโอ้โหขยันด้วย
<laughs>
<coughs> เราคอยดูนะพอมันเป็นสาวปั๊บก็ใช้ชุดนี้ เร่งดอก
จ้ะ
นะ
ที่บ้านก็ใช้อันนี้แล้ว
ครับครับใช้แล้วเพราะอันนั้นกี่
จ้ะ
ปีฮะ
อันนั้น6 ปี
โอ้โห
สวนที่บ้านนะได้6 ปี7 ปีแล้ว
ทีนี้แหละถ้าเกิดคนไหนที่เขาดูอยู่เขาบอกว่าอยากจะลองปลูกบ้างให้มาปรึกษาที่นี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะยินดีเนาะ
จ้ายินดีค่ะ
แล้วก็ถ้ามาปรึกษาแล้วต้องใช้ปุ๋ยแบบเรานะ
ต้องใช้ปุ๋ยแบบนี้แหละถึงจะได้ผล
ครับแล้วกลับไปใช้ขี้ไก่ไม่ได้ผลมาด่าเราอีก
ไม่ได้ ถ้าใครใส่ขี้ก็ตายเลย
ตายหมดนะเป็นไงพ่อภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจครับภูมิใจ
ภูมิใจมากใช่ไหม
ครับ
ไม่ตกใจเหมือนที่พาผมมาคราวก่อนใช่ไหม
ไม่ ตกใจแล้วครับ
ตอนนั้นพอเห็นต้นทุเรียนพ่อหน้าซีด
เออน่าซีด
<laughs>
ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
กลัวจะไม่ฟื้น
ใบเหลืองหล่นหมดเลยได้นี่ต้นนี้เนาะ
ผมถ่ายไว้รูปที่ผมมีอยู่
อาจารย์ก็ถ่ายไว้เป็นนั่นเนาะ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานอยู่มันไม่น่ารอดอ่ะ
พอผม พอผมเกษียณแล้วก็มีต้นทุเรียนสวยๆนี่ก็อยู่ได้ครับ
happy แล้วนะวางแผนหลังเกษียณแล้ว
ครับ
โอ้ผมมือให้พ่อหน่อยเนี่ย วางแผนอย่างดีเลย แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมสวนนี่เป็นการ ออกมาเขาเรียกว่ามาเอาของจริง หลายคนฟังผมบรรยายก็มีแต่ข้อมูลทางวิชาการบ้างอะไรบ้างวันนี้ผมมาคุยกับคนที่ปลูกจริงคนใช้จริง
จ้ะ
นะ
ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ของจอยแอนคอยนี่ก็ไม่มีวันนี้ค่ะไม่มีวันนี้ที่ต้นทุเรียนสวย
ครับ โอ้สุดยอดเลยอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องที่ปลูกทุเรียนบ้าง
จ้ะก็อยากบอกว่าให้
ที่เขาปลูกแล้วมันตายอ่ะ
จ้าให้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของจอยแอนคอยนี่แหละค่ะต้องฟื้น
ครับ พื้น
ตอนแรกว่าจะตายแล้วสวนนี้
ครับคือผมจะใช้ยันโตให้มันแล้วตอนแรกอ่ะ
จ้าจ้า
มาเห็นก็โอ้โหแย่เลยแต่พอตอนนี้มันรอดแล้วเนาะ
จ้ารอดแล้ว
แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยเอาละเดี๋ยวท่านตามดูนะครับเทปต่อไปเป็นเรื่องของสละอินโดเอาละครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเรานะครับ
จ้า
ก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า